เอาก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคน วันนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Boy เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> วันนี้มีน้องคนหนึ่งเขามาขอเจอนะครับเขาติดต่อผมมาทาง อ่าใต้ช่อง YouTube นะครับผมอ่า แล้วก็กดใต้ลิงก์นะครับเขาติดต่อมาเลยว่าผมอยากได้ ไอ ดี ครับพี่ผมอยากสู้เป็นการขำๆกันนะครับอ้าววันนี้มารอดูว่าน้องเขาจะใช้ผลอะไรแล้วผมจะสู้น้องเขาได้ไหมวันนี้ ไอ ดี สี่พัน จัดมานะครับ <laughs> รอไปดู มาแล้วทุกคน ไปกันดีกว่าครับอันดับแรกเราไปเรือลำใหญ่แม่งไปเลยนี่จะได้ข่มมันด้วยว่าเรามาลำใหญ่นะเฮ้ย ไปเจอผมนัดน้องมันไว้คอลเซียมที่หนึ่งนะครับโอ้โห เป็นไงกูข่มมึงอ่ะกูมาทั้งกองทัพ <laughs> มามามาครับถึงแล้วครับทุกคน โอ้โห นี่นะครับน้องเขาชื่อนี่น่าจะจำไม่ผิดนะเพิ่งแอดชื่อกันไปชื่อชื่อซามานะครับเยสเคซามาว่ะไหนมันถึงหรือยังครับน้องมันถึงหรือยังเดี๋ยวรอน้องมันแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเออ เรือกูโคตรเท่กูพูดเลยเราเปิดฮาคีหรือยังเปิดฮาคีให้เรียบร้อยนะครับ เออในวิชาสามดาบน้ำแข็งนะครับผมว่าผมต้องเอาดาบน้ำทะเลมาเจอมันว่ะทุกคน เออมา นี่มึงเจอดาบน้ำทะเลกูหน่อยรีบมาสิซามัวเฮ้ยซามานี่หว่านี่ ด่านแรกดีกว่าครับทุกคนจะได้ไม่มีใครจนเพราะว่านี้ต้องเป็นบอกว่ายอมรับว่าเพราะเป็นคนใหม่นะครับเลยอยากจะรู้ว่าน้องเขาอาจจะฝีมือดีแค่ไหนก็รอมาดูว่าผมจะเอาลงหรือเปล่าฝีมืออย่างผมอะเออไม่ได้บอกตัวเองเก่งแต่กูก็สู้ไม่ถอยหรอกวะ อ้าวหูยน้องมันมาแล้วนะครับทุกคนคนนี้นะครับ ใช้ผลอะไรเอ่ยผลมืดด้วยโอ้โห ไปครับไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับทุกคนดาบแห่งน้ำทะเลนะครับ ไหนครับมา จะคุยไหมจะคุยกันก่อนไหมจะคุยกันก่อนไหมหรือใส่กันเลยใส่กันเลยดีกว่าครับทุกคนมา สามสองหนึ่ง เออเอาดิเออเอาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับ เออมาสิมาสิวิชาดาบคู่โอเด้ง โดนน้ำทะเลไปถ้ามึงใช้ผลปีศาจนะมึงโดนน้ำทะเลไอ้ทีส มาครับใจเย็นครับทุกคนใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะครับเรายังลนไม่ได้ครับ เออเรายังลน มันแบ็คโฮว่ะมันแบ็คโฮผมว่ะทุกคน แบ็คโฮผมว่าแบ็คโฮผมว่ามาดิมาดิแบ็คโฮผมว่าเออ เออมาดิเออมันแบ็คโฮกูเหรอแบ็คโฮกูเหรอเอาดิ เออเอาดิครับมาไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอาจะล่วงนะจะล่วงเอานะน่ะจะล่วงเอานะไอ้หนูจะล่วงเอานะจะหนูไอ้หนูจะล่วงเอานะโอ้โหชิบหายแล้วเออ เออมันโดนผมเหมือนกันมันโดนผมเหมือนกันทุกคนมาสิมาสิมาสิแมงมาสิ มาสิ เออเอาดิเออเออมาสิครับมาสิครับ ชิบหายแล้วโดนแบ็คโฮทุกคน เออ วู้ฮู้ เออ เออลิงเออมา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  ดาบคู่โอแดงโอ้โหชิบหายแล้วทุกคน เออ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 ชิบหายเออ เออโอ้น้องเขาตึงอยู่นะครับทุกคนตึงอยู่นะครับ ตึงอยู่นะครับ ตึงอยู่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้ยเย็ดแค่โคตรโหดเลยน้องเขา นานๆทีเจอผลมืดนะครับทุกคนเออเออเอาดิเออมานานๆทีเจอผลมืดวะ ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นโอ้ยเฮ้ย อ้าวเดี๋ยวหูล็อกหลบกูก็ล็อกหลบเป็นเหมือนกันซิกาเลตมาซิกาเลตซีซิกาเลตซีมาดิ เอาดิ เอาดิโอ้โห เออชิบหายแล้วเออ โอ้โหน้องเขามันล็อกหลบไปมาทุกคนมันเล่นยากจัดเลยอ่ะเล่นยากจัดเลยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมหาจังหวะผมต้องหาจังหวะแป๊บนึงหาจังหวะแป๊บนึงทุกคน หนีใช่ไหมกูก็หนีได้เอาดิหนีใช่ไหมกูก็หนีได้มาดิ หนีใช่ไหมกูก็เนี่ยมาดูดิมันเล่นแต่ข้างบนดูดิครับดูดิเห็นไหมมันเล่นแต่ข้างบนไม่ลงมาเลยอ่ะโอ้โหจะสู้ไงวะเงี้ยเฮ้ยใครมีวิธีเม้นผมมาหน่อยเว้ยว่าน้องมันเล่นยังไงสู้เล่นอย่างนี้มันมันสู้ข้างบนอย่างนี้มันไม่ไม่ไม่มันนะเนี่ย เออ เนี่ยดูดิ เห็นไหม ดูดิผมโดนตลอดเลยเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ไอ้ที่เอ้ย ดูดิมันเล่นแต่ข้างบนอ่ะผมจะเล่นยังไงวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะ มึงเล่นข้างบนนักใช่ไหมไอสัตว์ฮะ มึงเล่นข้างบนนักใช่ไหมไอสัตว์ฮะมามามึงเล่นข้างบนนักใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเล่นข้างบนนักใช่ไหมมา มาเล่นข้างบนนักใช่ไหมเล่นข้างบนนักใช่ไหมเล่นข้างบนนักใช่ไหมมามาเราเล่นอยู่ข้างล่างเนี่ยครับรอดักรอดักทางมันรอมันลงมาเล่นอยู่ข้างล่างนะครับเรารอดักทางมันเนี่ยเดี๋ยวเรารอ นี่โอ้โหล็อกหลบซิกาเลตมาดิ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  เออมาดิมาดิ มาดิ เออมาดิมาดิ เออมาดิเออมามากูขึ้นแล้วมาของกูขึ้นแล้วมา ชิบหายแล้ว โอเค หลบได้เว้ย มาครับไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนทุกคนเออเอาดิ เออเอาดิโอ้โห ไม่ได้ว่ะทุกคนต้องแปลงเป็นร่างเล็กนะครับถึงจะสู้มันได้ผมว่าเนี่ยดูดิดูดิมันอยู่กลางอากาศตลอดเลยเฮ้ยบ้าปะเนี่ยไม่ลงมาสู้บนพื้นดีๆวะน้องมันก็เป็น step ของแต่ละคนอะเนาะพี่เออเอาดิ เออเอาดิ มามา เออเอาดิ เออ เห็นไหมครับเลื่อนมันรีแล้วเห็นไหม นี่ไงนี่แหละข้อเสียของผมเนี่ยผมจะแพ้มันตรง combo นี่แหละ เดี๋ยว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 ไปลุงทุกคนไปลุง หาเรื่องมันหาเรื่องมัน ไอ้เชี่ยเล่นหน้าหงุดหงิดจัดๆเลยอะน้องคนเนี้ยจริงๆจริงๆแม่งถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยมัน แต่ก็ว่าไม่ได้ step นะครับทุกคน ยังไม่ตายนะครับยังไม่ตายนะครับทุกคนยังไม่ตายนะครับ โอ้โห บ้าไปแล้วเย็ดเค กูจะสู้ยังไง เก่งเกินว่ะไม่ไหวว่ะเงี้ยทุกคนไม่ไหวจริงว่ะไม่ไหวจริงเก่งมากน้องคนนี้เก่งมากๆเลย ดูดิ เอาดิ เขาหนีได้ผมก็หนีได้ครับเขาหนีได้ผมก็หนีได้เอาดิผมก็รอเลือดผมรีได้เหมือนกันเอาดิเออเอาดิ โอ้โหเรียบร้อยตายเฮ้ย อ่าทุกคนขอเปลี่ยนผลไม่ไหวจริงครับน้องมันเล่นที่สูงอะผมสู้ไม่ได้ยอมรับผมสู้ไม่ได้จริงนะครับน้องมันเล่นที่สูงนี่ผมแพ้มันสองต่อศูนย์แล้วนะทุกคนเย็ดแค่ช่วงนี้มีคนโหดเยอะมากๆนะครับแต่ผมไม่กลัวผมมี ไอ ดี แจกอยู่แล้วไงเออใครอยากเล่นกดไลค์กดไลค์กดแชร์กระจายไปทั่วๆเลยเออจะได้คนโหดๆจะได้มาเล่นกับผมไปเยอะเออจะได้ฝึกผมไปด้วย โอ้ยปาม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 า มา มาครับทุกคนผลเสือ เออมา โอ้โหไม่ไหวจริงๆเยอะโคตรเก่งพักหลังไม่เจอคนเก่งเยอะพอดเออ เออเออเออมามามึงมามึงมาเสือกูมาแล้วเสือผลโปรดที่สุดของกูมาแล้วมา นานาฮีไม่กลัวกลัวอย่างเดียวไม่เห็นหน้าเธอเออเอาสิเอาสิ เอาสิข้างบนใช่ไหมมา มาข้างบนใช่ไหมเอามา เอาสิข้างบนใช่ไหมมาชอบเล่นที่สูงใช่ไหมมาจัดให้มาผมจัดให้อย่างงามมาดิ จัดให้อย่างงามชอบเล่นที่สูงนะใช่ไหมเอาเอาชอบเล่นที่สูงใช่ไหมจัดให้อย่างงามเลยมาเล่นที่สูงนี่มึงต้องเจอกระจายกระจายแหมนมาฟักเออ อ๋อยังไงยังไงยังไง ยังไงยังไงเอาดิยังไง ยังไงยังไงมามา เอาสิครับยังไง เอาสิครับยังไง <laughs> สองต่อหนึ่งไว้มาเอาสิมากูขึ้นเหมือนกันมาโคตรสนุกมา มา มาครับมา มาสองต่อหนึ่งมาเล่นผลมืดมันชอบกระโดดไปมาใช่ไหมมึงเจอยิงกูหน่อยมา มาครับมา เออมามาสิมามา มา มา มามามาเรียบร้อยมา เออโหยเกือบไปแล้วนิดนึงหยอหยออย่าหยออย่าหยอโยรีโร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  เออมามา มา ไหนมึงเจอผลที่โหดที่สุดของกูหน่อยไหน ไหนเก่งมากเหรอฮะฮะฮะเอาดิเก่งมากเหรอ หืโอ้โหกูกระโดดสูงไม่ได้แค่นั้นเองนะ กูกระโดดสูงไม่เฉยไม่ได้นะขากูสั้นนะกูเป็นเสือที่ขาสั้นนะเออ เออมาเออมา มามาสิมาสิ เก่งนักใช่ไหม มา เออมา เก่งนักเหรอมาสิมาสิมึงเก่งนักเหรอ มาไหนไหนอยู่ไหน เออมาดิ มาสิ มาสิสี่พันแปดเรียบร้อยแมนมาได้ขัดจังหวะแมนโอ้ย ไหนไหนอากาศใช่ไหมกูชอบกูชอบนักแลคนเล่นอากาศนะกูกูชอบนักแลคนเล่นอากาศนะฮะกูชอบนักแลเรียบร้อยกูชอบนักแลคนเล่นอวกาศนะ สู้สู้สู้วิยาฮ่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 ามาสองต่อศูนย์แล้วครับสองต่อสองทุกคน มาตัดสินกันที่ตาสุดท้ายแมนโอเค มาสิ โอ้ มาต้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นกำลังหมานกับเรานะครับผม เออ สามสอง เออมา มาน้ำแข็งเหรอมา มาน้ำแข็งก็มาน้ำแข็งก็มา เอาน้ำแข็งน้องเขาเอาน้ำแข็งมาเปลี่ยนนะครับทุกคนมา เอาน้ำแข็งมาเปลี่ยนก็ไม่เท่าไหร่หรอกอุ้ยไม่ดูถูกไม่ดูถูกเดี๋ยวกูแพ้ไม่เอาน้องสายดียิ่งชีพครับทุกคน เออ เออ เออมา มา มามา เสือพยองกูมาแล้วเสือพยองเสือเอ๋อมึงรู้จักเสือเอ๋อเปล่ามึงรู้จักเสือเอ๋อเปล่ามาดิ นี่ ปึ๊บอ่าโอเคเสือพยองมึงรู้จักเสือพยองกูเปล่าโอ้ยรู้จักเสือพยองกูเปล่ามาดิ เออมา ไหน ไหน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 มันอยู่ไหนวะ เออมา มาดิ มาดิมาดิ มาสิมาสิเสือพยองรู้จักเสือพยองเปล่ามา มา อากาศมากกูก็อากาศได้มา อากาศเหรออากาศมันร้อนเห็นท้องฟ้ากูกับ ดาวเออเอาดิ วู้ฮู้ เสียน้องพี่มีสูตรพี่มีสูตรมาดิมาดิ มาดิพี่มีสูตรมาสิครับมาสิครับมา มาโอ้โหทุกคนผมอยากชนะมากๆตอนนี้ผมพูดตรงๆจากใจเลยทุกคนแล้วกัน โอ้ยเชี่ยเอ้ยชิบหายแล้วโอ้โห วู้ฮู้ เออผมอยากชนะอย่างแรงผมพูดจริงอยากชนะอย่างแรงตอนนี้เพราะน้องเขาฝีมือเก่งมากถ้าผมชนะเขานะครับ มามามาสลิวไรมา โอ้โหกูเลยกูร้องกูลงชื่อท่าแล้วว่าสลุมไร เออมา เออมา มา เข้าไปชิดตัวเข้าไปชิดตัวเข้าไปชิดตัว เออโอ้ยเออมาสิมาสิกูแลกได้นะมา กูแลกได้นะกูแลกได้นะมาสิ โอ้โหเชี่ยตื่นเต้นว่ะทุกคนตื่นเต้นจะจัด ตื่นเต้นจะจัดทุกคนเออตื่นเต้นจะจัดตื่นเต้นจะจัดเลยมา มา เออตื่นเต้นจะจัดเลยมาจะตายแล้วทุกคนจะตายแล้วอีกดอกเดียวดอกเดียว วู้ฮู้ เอออีกดอกเดียวทุกคนอีกดอกเดียวเท่านั้นอีกดอกเดียวเท่านั้นทุกคนอีกดอกเดียวเท่านั้นดอกเดียวเท่านั้น สองต่อศูนย์กูตีตื้นมาสองสามได้ เกียร์ซิคันโด เอาที่พี่สะดวกก็ได้ครับเอาพร้อมให้แก้เสมอนะครับ เราเก่งพี่ชอบอ่าโอเค อ่าโอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Crazy Boy ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากมาเล่นใต้ลิงก์นะครับ แอดมาส่งข้อความมาโอเคครับไปแล้วนะครับ